สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องคะเข้ามาแล้วขอหาเสียงหน่อยในวันนี้นะคะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดแชร์สำคัญนะคะพี่น้องคะนะเพื่อเปิดการมองเห็นถ้าทำคลิปแล้วไม่มีช่วยกันดูช่วยกันแชร์นะคะป้าหมอคิดว่าเราคงอยู่กันได้ไม่นาน <laughs> ว่าอย่างนั้นพี่น้องคะทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะแล้วก็ป้าหมอยังคงที่จะเปิดคอร์สออนไลน์อยู่แล้วก็เร็วๆนี้นะเร็วๆหลายเร็วแล้วนะคะป้าหมอก็จะลงคลิปนะคะสอนดูดวงให้นะคะตามแบบฉบับของป้าหมอนั่นเองค่ะแต่ว่าใครต้องการที่จะดูดวงเอ่อใครต้องการที่จะเรียนส่วนตัวชัดเจนนะคะแล้วก็เข้าใจง่ายเนี่ยก็ต้องทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องคะนะพูดคุยรายละเอียดนะคะในเรื่องของหลักสูตรได้เลยนะคะอย่าเสียเวลาค่ะพี่น้องค่ะนะตัดสินใจแล้วก็ลงมือเลยนะคะพี่น้องคะทุกอย่างนะคะจะเลยเออเขาเรียกว่าจะเลยกลางปีอยู่แล้วนะคะนี่เนาะเร็วมากเลยค่ะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะป้าหมอเป็นเป็นอาทิตย์เลยเนาะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะยังไม่สะดวกสักเท่าไหร่ไหนนะคะเสียงยังอู้อี้อู้อี้อยู่เลยนะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันนะวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูกันค่ะพี่น้องวันอาทิตย์โชว์เรื่องแรกเลยในเรื่องความคิดนะตัวตนนะเจ็ดเจ็ดถ้วยความคิดบอกว่าอยากจะทำโครงการอยากจะเปิดโปรเจกต์งานอยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อหายอดเงินเข้ามานะคะอยากให้ชีวิตดีขึ้นชีวิตครอบครัวดีขึ้นนะคิดมากหลายโปรเจกต์เหลือเกินนะก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องขานะในเจ็ดถ้วยนั้นเนี่ยบอกว่าให้เราทำในเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนถ้าเรื่องไหนที่มันยังหนักหนาสากันเนี่ยก็บอกว่าวางไว้ก่อนเอาเรื่องที่มันง่ายๆและเป็นไปได้เนี่ยก็ลงมือทำค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดีเนาะในวันพรุ่งนี้เด็กถือเหรียญมีคนนำแนวทางวิธีการหาเงินมาให้กับพี่น้องวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะมีในลักษณะว่ารอเงินอยู่ก็มีเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้โชคดีนะคะมีโชคมีลาภเล็กๆเข้ามาด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะไปหาหมอไปทำกิจทำการไปแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับหก หกดาบนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยดีในเรื่องของกิจการนะคะบางท่านที่ทำกิจการร่วมกับครอบครัวซึ่งเป็นหุ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่าดีนะสำหรับสี่ไม้เท้ารวมถึงพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจจะขึ้นบ้านใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องคะนะนี่ขึ้นบ้านใหม่ด้วยด้วยนะคะเออนะคะหรือไม่ก็ซื้อบ้านก็ได้นะคะนี่เข้าเรือนหอยังได้เลยนะสำหรับสี่ สี่ไม้เท้านะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนป้าหมอให้เป็นเครดิตของบ้านก็แล้วกันเป็นเลขที่บ้านนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็หกสี่ เจ็ดหนึ่ง หกสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นตัวตนค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะคิดลบอืมคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับห้าถ้วยเป็นไพ่ตัวตนที่เผลอๆก็คิดย้อนหลังนี่ประมาณนี้อันนี้ต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะแต่ว่าในส่วนของการเงินในส่วนของเครดิตนะคะในเรื่องของการเงินยังคงมีอยู่นะคะยังมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์จะขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้และก็พี่น้องวันจันทร์ค่อนข้างจะขี้เหนียวรู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วเนื่องจากว่าช็อตเงินมาเป็นระยะเวลายาวนานนะว่าอย่างนั้นนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะในเรื่องของการเงินนะมีคนสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้โชว์เรื่องเดียวคือเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องนะถือว่าโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้าห้าแล้วก็ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะจบเริ่มต้นใหม่พี่น้องวันอังคารสะสมบุญมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพก่อนหน้านี้เทวดาอำนวยพรพอแตรให้พี่น้องพบกับความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะพี่น้องคะสาธุค่ะนะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจจะเริ่มต้นกิจการใหม่นะคะโปรเจกต์งานใหม่ๆหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบงานติดก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารบางท่านให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะขึ้นแฮงแมนปวดหัวปวดไมเกรนกำเริบได้นะคะพี่น้องคะโรคประจำตัวเนาะนะคะเป็นหวัดแรงเหมือนป้าหมอแบบนี้ได้ด้วยนะคะโควิดระมัดระวังนะคะเริ่มที่จะระบาดอีกแล้วนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ พี่น้องวันอังคารนะคะใครที่นะคะมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะคืนนี้นอนไม่หลับนะถ้าเกิดว่าเรานะคะคิดกังวลหัวห้อยหัวทิ่มอยู่แบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะเราจะไม่สบายเอานะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกิดจากการทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรค่ะมีเลขสองศูนย์นะคะแล้วก็สี่หนึ่ง สองศูนย์ สี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพุธกลางวันนั้นบอกว่ายุ่งงานมากเลยนะคะนี่นะคะมีการเคลียร์งานนะคะงานยุ่งงานเยอะงานไม่เป็นระบบและก็มีความรู้สึกว่า มีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานนะคะในกิจกรรมของเราหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเนี่ยบริวารในส่วนของครอบครัวให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีให้ความอบอุ่นนะคะเข้าข้างนะไม่โดดเดี่ยวประมาณนี้แล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านก็อาจที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะขยายในเรื่องของกิจการการงานได้นะคะเป็นอย่างดีสำหรับแปดไม้เท้านะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพสำหรับบางท่านนั้นอาจจะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียไม่สบายนะคะเขาบอกว่าถ้ามีอาการไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวให้พี่น้องวันพุธกลางวันพักผ่อนพักร่างนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าเราไม่พักฟื้น เราก็จะหนักเข้าไปใหญ่นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะของเราหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนนั้นนะคะเรื่องเงินเด่นค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเริ่มที่จะเก็บเงินได้แล้วทีละเหรียญทีละเหรียญหรือลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะติดต่อเจรจาเรื่องของกิจการการงานดีเยี่ยมเลยนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านนั้นนะคะมีแพลนที่จะออกเดินทางแต่ว่าเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ข้างหลังนะคะบางท่านก็อาจจะรอคอยคนที่อยู่ไกลๆนะคะด้วยความหวังที่จะเจอประมาณนี้ดูค่อนข้างที่จะเศร้าสร้อยนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์อันนี้นะคะเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องค่ะไม่มีใครที่ได้ดังใจทุกเรื่องหรอกนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนอันนี้ต้องทำใจเองบ้างนะคะพี่น้องค่ะนะมันจะไม่สมหวังทุกเรื่องนั่นเองค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขแปดสองนะคะแล้วก็แปดเก้า แปดสอง แปดเก้าค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอืมมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่ก็ได้โปรเจกต์งานใหม่ๆก็ได้มีไฟมีพลังนะคะแต่ว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นเลเวอร์กับสี่ถ้วยมีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ดเลยประเภทแบบว่ารักคนที่มีเจ้าของแล้วประมาณนั้นคนที่เราไม่รักกลับมารัก พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดูว่าจะไม่ค่อยสมหวังดูว่าจะเซ็งเป็ดนะคะประเภทแบบว่า นะคะแบบว่ารักคนที่มีเจ้าของแล้วประมาณนี้หรือนะคะเออหรือประเภทแบบว่ามีคนชอบแต่เราไม่ชอบด้วยอ่ะประมาณนั้นยื่นถ้วยให้พี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยลองเปิดใจดูบ้างนะคะอ่ารักคนที่มีเจ้าของแล้วเราก็เป็นไปไม่ได้นะคะให้รักคนที่รักเขาอ่าให้คนให้รักคนที่รักเราดีกว่าดีไหมคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะแล้วก็บางท่านก็เข้าใจชีวิตนะคะเออนี่เห็นไหมคะพระฤาษีขึ้นบอกว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นของเรานะคะทุกอย่างนะคะมันไม่ชีรังยั่งยืนว่าอย่างนั้นนะคะมีความทุกข์และมีความสุขสลับกันไปคือแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเน่พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะที่ผ่านมาก็อาจจะทำบุญทำทานเยอะๆแล้วถึงว่าใช้ชีวิตนะคะอย่างไม่ประมาทนะคะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง หกนะคะแล้วก็สี่เก้า หนึ่งหกสี่เก้าค่ะพี่น้องวันวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่สบายเนาะไม่สบายนะเออผิดหวังนะหกหักนะ จบนะว่างงานนะ มันจบแล้วนะคะสำหรับเออสำหรับเดทนะมันเริ่มต้นใหม่แล้วพบทางออกทางสว่างตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันศุกร์ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เจอทางออกนะคะ ทุกเรื่องนะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะ เอาละค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะถือว่าโชคดีนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสน่ห์จันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของบริวารและก็เรื่องของการเงินกิจการถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและดีเยี่ยมเลยหลังจากที่ผิดหวังเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะอ่าว่ายน้ำมันจบแล้วนะคะพี่น้องขานะในคลิปนี้ในวันนี้ก็จะพูดให้กำลังใจพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าโดยเฉพาะเลยนะถ้าขึ้นไพ่ในลักษณะแบบนี้นี่พี่น้องวันศุกร์โดนอะไรมาเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะเพราะว่าขึ้น Death นะเห็นไหมคะแล้วก็ขึ้น The Sun ไหนนะ The Sun ก็คือพวกทางออกทางสว่างโชคลาภมีในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเอ่อเป็นตัวเลขที่มีเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเรานะคะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือคนรักของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสามนะคะแล้วก็เก้าสาม หนึ่งสาม เก้าสามค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์ว่าไงคะ The World นี่พี่น้องวันเสาร์ตัวตนไพ่ออกมาดีค่ะนะคะแต่มีความกังวลในเรื่องของการเงินมากเลยมีโอกาสที่บอกว่าโอ้ยนะคะเมื่อไหร่เงินจะเหลือเก็บสักทีหนึ่งเงินเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยทำไมมันถึงออกเร็วนักนะพี่น้องวันเสาร์คิดนี่นะคะมีเรื่องที่ต้องใช้นะแล้วก็คิดล่วงหน้าไปเยอะมากเลยบอกว่าสิ้นเดือนนี้ต้องใช้นะเกี่ยวกับรถบ้างเกี่ยวกับเรื่องของบริวารคนรักบ้างเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองบ้างนะคะมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายเลยเอ๊ะจะทำยังไงอ่ะก็เลยติดดาบไงคะในวันพรุ่งนี้นี่คิดเยอะนะอ่าฉะนั้นแล้วอะไรที่เราคิดล่วงหน้าไปนี่นะคะพี่น้องคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะเออนะอย่าคิดไปไกลถึงสิ้นเดือนนะคะทำปัจจุบันให้ดีนะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะไพ่ตัวตนขึ้น The World ว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบแย่เหมือนกับที่ตัวเองคิดหรอกนะคะเพราะค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่นะคะแต่ว่าจัดการความคิดของตัวเองนั้นใหม่ว่าอย่างนั้นนะคะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองเรื่องของผู้อื่นห้ามยุ่งเกี่ยวในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์นะเออปวดเนื้อปวดตัวนะคะอืมไม่ค่อยสบายเนื้อไม่สบายตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาและก็นะคะทุกอย่างต้องประคับประคองค่อยๆเดินค่ะพี่น้องค่ะนะถ้อยทีถ้อยอาศัยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะนี่เห็นไหมคะเออพี่น้องวันเสาร์บางท่านอาจจะคิดที่ออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะเออถือว่าค่อนข้างจะดีนะอยู่ที่ตัวเองหรือความคิดของตัวเองมากกว่าค่ะพี่น้องวันเสาร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งนะคะและก็แปดสี่ สองหนึ่งแปดสี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะและก็ในวันพรุ่งนี้โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>